สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอดสปิโนซ่านะครับ ผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลางสัปดาห์วันอังคารที่ 23 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกรองนะครับเป็นศึกฟุตบอลซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสทั้ง 2 คู่ที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ ไปกันที่การเจอกันระหว่างทางวิตอเรียเซตูบัลเปิดบ้านพบกับริโออาร์นะครับ คู่นี้เกมบอลชื่อชั้นรวมถึงสถิติเก่ายามเจอกันช่วงหลังเนี่ยเป็นริโออาร์ดูดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ทีมเยือนเนี่ยมาเยือนด้วยสภาพทีมที่ถือว่าไม่พร้อมอย่างมากนะครับ เนื่องจากหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 แข้งแกนหลักที่ติดโทษแบนเพราะถูกใบแดงเกมล่าสุดครับ ทั้งทางนูโน่ซานโตดิโอโกฟิเกรัสรวมถึงทาง อารีมุสลาติครับตรงนี้ครับทำให้ความพร้อมแล้วก็สภาพทีมเนี่ยดูแล้วไม่น่าเชียร์นะครับมาเยือนทางซาตูเบลครับซึ่งผลงานอาจจะดูแย่นะครับแต่วันนี้ครับเจ้าถิ่นเนี่ยแรงจูงใจมากกว่าเนื่องจากต้องการหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เรโออาร์ครับเป็นต่อ 0.5 คู่นี้ครับซื้อใจบอลเจ้าถิ่นที่พร้อมมากกว่าแล้วก็เป็นบอลหนีตายมองว่าวันนี้ครับจะไม่แพ้คารังเชียร์วิตอเรียเซตูเบลนะครับส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่การเจอกันระหว่างปอโต้ครับเปิดบ้านพบกับบาวิสตาครับปอโต้ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงต้องการลุ้นแชมป์แข่งกับทางเบนฟิก้าครับเพียงแต่ว่าปอโต้ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดูแล้วค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็แท็กติกการคุมทีมของแซโจคอนเซซาวเนี่ยเป็นบอลหน้าเดียวเกมรุกการเข้าทำหลากหลายนะครับเพียงแต่ว่าจบสกอร์ไม่คมแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับวันนี้ครับสภาพทีมก็มีปัญหานะครับหมดสิทธิ์ใช้งานโชยะนากาจิมะอเล็กเตเรสรวมถึงทางอิบานมาคาโนตัวนี้ครับแผงหลังเนี่ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับเจอกับบาวิสต้าซึ่งเป็นบอลลอยตัวเล่นแบบไม่กดดันฟอร์มช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีขึ้นครับชนะมา 2 เกมรวดเป็นบอลฟิตแล้วก็การเข้าทำเนี่ยถือว่าหวังผลได้เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ปอโต้เนี่ยในสภาพทีมที่ไม่พร้อมแล้วก็เล่นแบบกดดันตัวเองนะครับเป็นต่อ 1.5 คู่นี้ครับผมมองว่าปอโต้จะยิงไม่ขาดเต็มที่ครับจะได้แค่เบียดชนะเชียร์บอลรองบาวิสต้าวันนี้ครับมองว่าจะไม่แพ้ขาดกลับออกมานะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสเชียร์บอลรองนะครับเชียร์วิตอเรียเซตูบัลและเชียร์ทางบาวิสต้านะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ